สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ วันนี้ทำกับข้าวให้เด็กๆกินแต่เช้ามืดเลยนะครับผม ตั้งแต่ตีห้าเลยนะครับผม ตอนนี้เวลาประมาณตีห้านะครับ เป็นนมเปรี้ยวกินข้าวกับอะไรเอ่ย โอ้ ข้าวคลุกกับปลาทูนะครับ อาหารเมนูจานโปรดวันนี้นะครับผม เจ้านมเปรี้ยวนะครับผม นมเปรี้ยวไม่ลืมหูลืมตาเลยนะครับ โอ้โหจะเต็ม จะเต็มก็มาด้วย จะจะเต็มก็กินด้วยนะครับ วันนี้เต็มมา วันนี้เต็มปรากฏโฉมให้พ่อเห็นนะครับ นมเปรี้ยว โอ้โห นมเปรี้ยวหล่อมากเลย อืม ตัวพี่นมเปรี้ยวใหญ่มากเลยนะครับ ตอนนี้โตเป็นหนุ่มเต็มที่แล้วนะครับผม ผมโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับ พ่อครับทำให้ผมกินอีกนะครับ เอาหนูดีเป็นไงบ้างลูก โอ้โห หนูดี หนูดีก็กินอร่อยเลยนะ โอ้โห นางอ้วน นางอ้วน โอ้โห กินข้าวคลุกปลาทู อร่อยเลย โอ้โห ไม่มองเลย ไม่สนใจพ่อเลย พ่อทำให้กินอีกนะคะ หนูดีชอบกินข้าวคลุกปลาทูกับพี่เปรี้ยวเลยนะคะ โอ้โห อร่อยใหญ่เลยนะครับ เด็กๆ มื้อนี้พ่อต่อซื้อปลาทูมาหนึ่งเข่งนะครับผม อืม เพราะเมื่อวานนี้ อ่า ซื้อไก่ทอดมาให้เขากินแล้วเนาะ ก็ให้เขาได้เปลี่ยนบรรยากาศได้กินปลาบ้างเนาะ หลังจากถ้ากิน หลังจากที่กินทั้งต้มไก่ทั้งไก่ทอดแล้วนะ ก็เปลี่ยนเมนูมาเป็น ปลาทูทอดนะครับผม อืม ปลาทูทอดซื้อเข่งละยี่สิบบาทนะครับ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับปลาทู ซื้อตอนเช้านี่ อาจจะได้ของดีนะ เนื่องจากว่าตอนเช้าเนี่ยเขาจะขายส่งกัน ราคาส่ง ก็เหมือนที่ภาษิตโบราณบอกว่าตื่นแต่เช้านะครับผม ไปตลาดก็จะได้แต่ของดีๆนะครับผม เปรี้ยวก็ได้กินของดีในช่วงเช้านะ พ่อต่อทำให้นะครับผม เมื่อวานนี้ว่าจะพาเด็กๆไปเที่ยวก็ไม่ได้พาไปเนาะ เนื่องจากว่าพ่อก็ ตัดต่อคลิปกว่าจะเสร็จกว่าจะอะไรจนเด็กๆแอบหนีเที่ยวนะครับผม โอ้กินน้ำ อืม เหลือนิดเดียวแล้วนะครับ จะหมดแล้วนะ น้ำเปรี้ยวอร่อยมากเลย ชอบมากเลยนะครับ ข้าวคลุกกับปลาทู พอดีอาหารเม็ดหมดนะครับ รอน้องฟ้าส่งมาให้อยู่เนาะ น้องฟ้าจะส่งมาให้ทุกเดือนนะ เดือนนี้หมดก่อนนะ เนื่องจากว่า อาหารเม็ดไม่เยอะเท่าไหร่นะ น้องฟ้าส่งมาพอดีเลย คือส่งมาไม่ไม่ให้เหลือเนาะ เนื่องจากว่าอาหารเม็ดนี้ที่ถ้าเหลือนะก็จะทำให้รสชาติเปลี่ยนไปเนาะ ขอขอบคุณน้องฟ้าขอบคุณแม่กันขอบคุณแม่ปัดนะครับผม ขอบคุณแม่หนูนานะครับผม ทุกท่านที่มีส่วนในการเลี้ยงดูเจ้านมเปรี้ยวด้วยเจ้าหนูดี เจ้าบุญเต็มนะครับผม โอ้ยคัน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 พ่อคันครับผม อืมอาบน้ำให้ตลอดนะครับนมเปรี้ยว แต่ก็ยังว่าแหละเนาะ ถึงจะสะอาดยังไงก็เขาก็ต้องย่อมมีเห็บมีหมัดเป็นธรรมชาติของหมา อืม แต่หนูดีเป็นไงบ้าง หนูดีโอ้โหหนูดีก็จะกินหมดเหมือนกัน โอ้โห ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวเลยนะเธอ เดี๋ยววันนี้จะพาเด็กๆไปเที่ยวนะครับผม โอเคนะครับ กินแต่เช้ามืดเลย
อ่ะพาเด็กมาเที่ยวหนองหานกันนะครับผม เดี๋ยวมีตัวหลอกให้นมเปรี้ยวแล้วเนี่ย เปรี้ยวดูอะไรนี่ลูก เปรี้ยวงง พ่อเล่นอะไรวะ เปรี้ยว หนูดีงง <laughs> เอาเฮ้ยไม่สนใจพ่อเลย เด็กๆไม่สนใจพ่อเลย เอาไงเอาไงไม่สนใจเลย ไม่สนใจเลยโอ้โหพ่อ ผมกำลังหากระดูกอยู่ครับ โอ้โหโอ้โหยังเครื่องดูดฝุ่นเลยนะเธอ นมเปรี้ยว เกินไปไหมหนูดี เอา เป็นไง กำลังดมหาอยู่ เอาหนูดีไปนู่นแล้ว หนูดีไม่สนใจไก่เลย โอ้โหพ่ออุตส่าห์ไก่หลอกนะ อืมเด็กๆเดินเลาะริมโขงเอ้ยไม่ใช่ริมหนองหาน เปรี้ยวมาแล้วไปลาดตระเวน หนูดีเป็นไงบ้างดี ดีเอ้ย หนูดี โอ้โห ไปหาพี่เปรี้ยวไปลูกไปหาพี่เปรี้ยว อืม เด็กๆเดินลาดตระเวนหาของกิน โอ้โห ถังขยะไม่ยอมเอามาไว้นะครับผม โอ้ขยะก็เกลื่อนกาดสิครับผม แปลกใจว่าสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจแต่ไม่มีถังขยะสักใบเลย นะ ยังไงผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ทางบ้านเมืองทางทางบ้านเมืองนะครับผมถ้าเข้ามาชมก็ ดูด้วยนะครับผมโอ้ยดูแลกันหน่อยนะครับผมถังขยะก็หนุนขยะเต็มเลยนะครับผม เนื่องจากว่าไม่มีขยะให้ทิ้งครับผมคนก็เลยวางทิ้งไปมั่วเลยนะครับผม อืม ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยถือกลับนะ จริงๆแล้วอยากให้มีถังขยะบริเวณที่ คูสุดระเบอนะ ยังไงก็ เห็นมีช่วงหนึ่งเอาถังขยะมาวางไว้นะก็ขยะก็เต็มอยู่ตลอดนะครับผม อาจจะต้องเที่ยวมาเก็บ แต่ละเช้าแต่ละเย็นนะครับผม จะได้เคลียร์ขยะในแต่ละวัน อ่ะวันนี้พาเด็กๆน้องๆมานะครับผมอาจจะบ่นนิดๆหนึ่งนะครับผม อันไหนไม่ดีก็ติกันได้เนาะ อยากให้บ้านเมืองได้มีระเบียบวินัยมากขึ้น เด็กๆยังเล่นกันอยู่นะ วิ่งเล่นอยู่แถวนี้ เด็กๆมาเที่ยวริมหนองหานแล้วนะครับผมโอ้ย น้ำเปรี้ยวโอ้โหภาพสวยมากเลย ตะวันตกดินนะครับกระทบกับน้ำนะครับผม วันนี้พาเด็กๆมาเที่ยว ประมาณห้าโมงนะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณห้าโมงครึ่งแล้วล่ะนะ เหลืออีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะ พาน้องๆกลับบ้าน วิ่งไปนู่นแล้วนะครับผมเด็กๆโอ้ยกลัวพ่อตามกลับบ้านหรือไง รีบวิ่งหนีพ่อ เอาลมเปรี้ยวไปคุกอะไรเปรี้ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้ไอ้ไอ้ คุกอะไรกะเปรี้ยวลุกลุกลุก ลุกมันเหม็น อือหือ เปรี้ยว <laughs> กลับไปต้องให้พ่อได้อาบน้ำให้นะครับผม <laughs> นี่จะหนูดิ ไม่ไปคุด เฮ้ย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  ไม่เอาลูกไม่เอา กินกิน กินโอ้โหซากนะครับ น่าจะเป็นซากสุนัขหรือซากแมวเลยนะครับผม เขามาฝังไว้แล้วก็ มีสุนัขมาขวัดมา นั่นเปรี้ยวเฮ้ย เนี่ยหมาก็จะชอบกินเหม็นนะครับผม ตามธรรมชาติเฮ้ยดูดิ เปรี้ยว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยคึกใหญ่เลย คุก คุกเอาความเหม็นอีกแล้วเออเฮ้ยกลับไปพ่อจะอาบน้ำให้ หนูดิ ยังอีก พี่เปรี้ยว ไม่เอาลูก ไปไปเล่นทางอื่นลูกไป ไป ดูดิไป เร็วๆ ไปเร็วไปเล่นทางอื่นไปอื่นลูกไป หนูดีไป ไปเร็ว ไปลูกไป ไม่ต้องมาคุกตรงนี้เดี๋ยวไปจับไปอาบน้ำเลย เดี๋ยวพ่อดุแล้ววิ่งไปนู่นแล้ว <laughs> วิ่งไปนู่นแล้วนะครับผม โอ้ย ปวดหัวกับเด็กๆ